จังหวัดหนองคายสักการะพระธาตุกลางน้ำก่อนเดินทางกลับ วันหยุดยาววันสุดท้ายนักท่องเที่ยวและพุทธศาสนิกชนแห่สักการะพระธาตุกลางน้ำจุดลอยอังคารเถ้าอัฐิหลวงพ่อคูณที่โผล่พ้นน้ำโขงกว่า สี่ เมตรก่อนเดินทางกลับภูมิลำเนา บรรยากาศการท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดยาววันสุดท้ายที่จังหวัดหนองคายคึกคักแต่เช้ามีนักท่องเที่ยวและพุทธศาสนิกชนเข้ามาท่องเที่ยว ทำบุญตามสถานที่ท่องเที่ยวและวัดต่างๆในจังหวัดหนองคายกันเป็นจำนวนมากก่อนจะเดินทางกลับภูมิลำเนา พระธาตุกลางน้ำที่จมอยู่ในแม่น้ำโขงที่ชุมชนวัดธาตุในเขตเทศบาลเมืองหนองคายซึ่งเป็นจุดที่มีพิธีลอยอังคารเถ้าอัฐิหลวงพ่อคูณวันนี้คึกคักตั้งแต่เช้ามีพุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวจากทั่วสารทิศโดยเฉพาะจากจังหวัดในภาคอีสานเดินทางมาสักการะองค์พระธาตุกลางน้ำ รวมทั้งนำเถ้ากระดูกญาติพี่น้องมาประกอบพิธีลอยอังคารตามหลวงพ่อคูณซึ่งช่วงนี้ระดับน้ำในแม่น้ำโขงที่ไหลผ่านจังหวัดหนองคายมีระดับต่ำ วัดที่ส่วนอุทกวิทยาหนองคายกรมทรัพยากรน้ำมีระดับเพียง หนึ่งจุดหกสอง เมตรเท่านั้นส่งผลให้องค์พระธาตุกลางน้ำโผล่สูงพ้นน้ำกว่า สี่ เมตรให้พุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวได้สักการะองค์พระธาตุกลางน้ำอย่างใกล้ชิดตามที่ได้ตั้งใจไว้ นอกจากนี้พุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวยังได้สักการะพระธาตุล่าหนองหรือพระธาตุกลางน้ำองค์จำลองที่ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงใกล้กันกับพระธาตุกลางน้ำ ที่จมอยู่ในแม่น้ำโขงอีกด้วยทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคายรายงาน